បាទ กราบสวัสดีแม่បងប្អូនគ្រប់គ្រប់គ្នា អ្នកស្រុកអ្នកស្រែធ្វើស្រែធ្វើចម្ការ ช่วงนี้โดนหวัดแหลกนะครับ เสียงก็จะหล่อขึ้นกว่าเดิมหน่อยนะครับ <coughs> วันนี้จะให้ดูนะครับว่าได้วัตถุดิบอะไรมาบ้างนะครับในการทำปุ๋ย วัตถุดิบที่ได้มานะครับ เป็นวัตถุดิบที่แสวงหามานะครับ แต่ว่าไม่ได้ไปซื้อนะฮะเป็นวัตถุดิบที่เขาจะทิ้งนะฮะ แล้วก็ เราไปเตรียมอุปกรณ์ หรือเตรียมภาชนะไว้ให้เขาใส่ แล้วเราก็ไป ยกมานะครับ เวลาที่เต็มแล้วเขาจะโทรบอกเราเอง ที่เห็นอยู่นี่คือ เศษซากปลาเก๋านะครับ ปลาเก๋าทะเลน้ำลึก เรือประมงใหญ่ๆเขาจะไปหาปลาออกปลาไปทะเลน้ำลึก แล้วก็จะได้ปลาเก๋าเป็นฝูงมาอย่างนี้นะฮะ ปลาเก๋าพวกนี้จะโดน ขูดเอาเนื้อนะครับ ไป ขายนะครับ แล้วก็ เศษซากกระดูกหัว หนังพวกนี้จะถูกทิ้งนะฮะ เราก็ไปขอเขานะครับ เอามาทำปุ๋ย ไม่ให้เขาทิ้งแบบ เปล่าประโยชน์นะครับ ยังไงมันก็ ตายแล้วนะครับ เราจะต้องใช้ ร่างกายของปลาให้เป็นประโยชน์ให้มากที่สุดนะครับ ไม่เสียเปล่าไปในคลองหรือว่าใน ป่าที่เขาทิ้งไปนะครับ เรามาหมัก ทำปุ๋ยใส่ ต้นไม้ใส่พืชผักได้ ตัวนี้สุดยอดนะครับ ตัวนี้ดีมาก และอยากจะนำเสนออีกตัวหนึ่งนะครับ อย่าลืมนะครับ วัตถุดิบที่เรามีเนี่ยเป็นวัตถุดิบที่ไม่ต้องซื้อนะ แต่ต้องออกแรงแสวงหาหน่อยนะครับ อีกตัวหนึ่งที่อยากจะนำเสนอนะฮะคือตัวนี้ สีสันเป็นไงครับ น่ากินไหมครับ นี่คือ อภิมหาไส้กรอกนะครับ หลายสีสันนะครับ สีส้ม สีนี้ก็มี แบบไหนอะ เนี่ย ไส้อั่ว ไม่เคยกินนะครับ ไม่รู้ว่ามันอร่อยแค่ไหน นี่คืออภิมหาไส้กรอก นะครับ หลากหลายชนิดนะครับ แน่นอนนะครับ จากร้านค้าร้านใหญ่ๆนะครับ เวลาสินค้าพวกนี้หมดอายุนะครับ จะต้องถูกโละออกจากชั้นนะครับ ทิ้งเท่านั้นนะครับ ไม่มีการเอาไปกินหรือไปบริโภคอะไรต่อ เพราะว่าหมดอายุแล้วไม่เหมาะที่จะเอามาบริโภค นะครับ เราก็ นี่ดู มันก็คงทำจากไก่ก็มีนะครับทำจากหมูก็มี กุ้งก็มีปูก็มี นะครับ ปลาก็มีสารพัดเลยนะครับที่บดรวมและยัดใส่ เป็นไส้กรอกแบบนี้มา ก็เช่นเคยครับ การจะได้วัตถุดิบอย่างนี้มาไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเขาเอามาให้เราเป็นกะละมังแบบนี้ไม่ใช่ เราจะต้อง ไปเสาะแสวงหาในถังขยะนะครับ มันไม่ใช่อยู่สวยงามอย่างนี้นะครับมันอยู่ในจมอยู่ในกองขยะทั้งพลาสติกทั้งขยะ เศษผัก เศษอาหาร มีหนอนบ้างไม่มีหนอนบ้างมันจะปนทับๆกันอยู่นะครับเราจะต้องไปล้วงเลาะเจาะลึกเจาะลึกนะครับ นี่นะครับเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand นะครับมีแน่นอนนะครับนี่ ต้องไปล้วงลับตับแตกมานะครับถึงจะได้ วัตถุดิบตัวนี้มาแต่ว่าไม่ใช่ว่าโอ้โหอยู่ดีๆขี่รถไป 4-5-60 กิโลไปหาไม่ใช่นะครับ เป็นทางผ่านนะครับ เห็นมองสายตาโฉบเฉี่ยวหากินแวบไปเจอแล้วก็ ควักล้วงมาได้เป็นชุดนี้มานะฮะ แต่ไม่ได้มีทุกวันนะครับไม่ได้มีทุกวัน มีบางวันบางเดือนเท่านั้นนะครับที่จะมี ทิ้งสต็อกใหญ่ๆแบบนี้นะฮะ ซึ่งก็ไม่ใช่ปัญหาครับเราได้อะไรมาเราหมักรวมกันไปมันก็จะกลายเป็นปุ๋ยให้เราหมดนั่นแหละนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ น่าจะ พอย่อยสลายย่อยอะไรแล้วน่าจะนะครับตามคาดการณ์ตามเหตุและปัจจัยนะครับที่มาของวัตถุดิบแล้วเมื่อโดนย่อยสลายแล้วมันจะต้องเป็นปุ๋ยที่ดีแน่นอนนะครับ เราไม่หมักตัวมันเองล้วนๆก็ได้นะครับเรามาหมักรวมกับพวกเศษปลาพวกนี้ได้ นะครับ <coughs> นี่นะครับ ฟรีนะครับวัตถุดิบที่ได้มานี้คือได้มาฟรีออกแรงเท่านั้นเองนะครับออกแรงไปค้นหานะครับ ก็จะได้มานะครับใครที่อยากมีประสบการณ์แบบผมนะครับก็ลองดูนะฮะ ร้านค้าหรือว่าร้านชุมชนหรือว่าห้างสรรพสินค้า หรือว่าร้านขาย พวกนี้โดยตรงเวลาที่หมดอายุจะต้องถูกทิ้งนะไม่มีใครที่เขาจะ เอามาขายให้เสื่อมเสียชื่อเสียงของร้านค้าเขาเองนะ เราเอามาทำปุ๋ยได้ ลองไปทอดกินดูไหมเนี่ย เป็นตาจะง่ายเนาะเนาะ ใส่กรอกอยู่ท่า เรือตัวมือนั่งมืออะไรนะเนาะ สีพอง ลูกชิ้นเนาะสุดยอดเลยนะ สงสัยจะง่ายเนี่ยเป็นเคยซี่เด้บาทขมาดเคยซี่เด้ ก็สตางติงซี่เด้นะ บาท สุดยอด กราบสวัสดีแม่วังปูน